สวัสดีทุกท่านครับ พาทุกท่านได้มาดูบ้าน อีกหนึ่งหลังครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นสไตล์โมเดิร์นแบบ ง่ายๆเรียบๆแต่ก็ดูหรูตามที่เห็นครับ สีเทา คาดด้วยสีขาวนะครับ ข้างบนนี้เป็นเชิงชายก็จะเป็นสีเปลือกไม้นะครับ ตามที่เห็นเลย บ้านหลังนี้ครับ3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ ขนาด บริเวณด้านหน้านะครับ8เมตร แล้วก็ยาวจากด้านหน้าไปด้านหลัง 20 เมตรนะครับในงบประมาณ 750,000 บาท อีกทีนึงครับเท่าที่ผมสอบถามเจ้าของบ้านท่านบอกว่า 750,000 บาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ค่าช่างแต่ละพื้นที่นะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็พาทุกคนมาดูเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการสร้างบ้านต่อไปนะครับรวมถึงในเรื่องของการทาสี การวางหน้าต่าง การวางโครงร่างในเรื่องของห้องนอนห้องน้ำนะครับเป็นต้นนะครับประมาณนี้ฮะก็พาทุกคนได้มาดู เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆตัวบ้านก่อนนะครับ หลังนี้เบ็ดเสร็จจะอยู่ที่160 ตารางเมตรนะครับเฉพาะตัวบ้านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารวมขอบที่มันเป็นขอบปูนก่อออกมาเพื่อที่จะ กันศาสตร์หรือไม่ก็เป็นเอวรอบตัวบ้านก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก170 ตารางเมตรโดยประมาณนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีบ้านหลังนี้ควรที่จะมีพื้นที่อยู่ไม่น้อยกว่า200 ตารางเมตรครับเพราะว่าอย่างน้อยเมื่อเราได้ทำบ้านเสร็จนะครับมันก็ควรที่จะมีโรงจอดรถแล้วก็พื้นที่รอบๆบ้านนะครับอันนี้คือบริเวณด้านข้าง นี่ครับ ล็อกที่ท่านเห็นนะครับที่มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้คือล็อกละ 3.5 เมตรครับไล่ไปเรื่อยๆ5ล็อกครับก็อยู่ที่ เท่าไหร่อะ20 เมตรนะครับ แบบนี้ อันนี้คือบริเวณด้านข้างนะครับที่เรามองไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ งบประมาณ 750,000 บาทครับ แต่ละช่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับตรงนี้ก็จะเป็นช่างภายในหมู่บ้านนะครับท่าน ไม่ได้รับงานต่างจังหวัดก็เลย ไม่ได้ลงเบอร์โทรไว้นะครับถ้าก็บ้านหลังนี้ก็จะเป็นอิฐบล็อกนะครับในการที่จะทำเสาก็จะเป็นเสาสำเร็จนะครับถัดจากนั้นก็จะมีการโอบขึ้นมาตามที่เห็นนะครับบ้านแถวนี้ส่วนใหญ่นะเขาก็จะใช้เสาสำเร็จกันนะครับบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ใช้เสาหล่อเสาหล่อมันจะแข็งแรงกว่าแน่นอนครับว่าเสาหล่อมันแข็งแรงกว่าแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดแล้วในเรื่องของงบประมาณในการที่จะสร้างบ้าน มันเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดครับพอเสร็จแล้วงบประมาณที่เขามีเท่านี้ แล้วก็เจ้าของบ้านพอใจในขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับ 750,000นี่ถือว่าไม่น้อยนะครับใหญ่เลยแหละนะครับ ห้องนอนแต่ละห้องคือ 3.5 คูณ 4 เมตรอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังของตัวบ้านครับ ก็จะมี ประตูทะลุออกมา ถ้าในกรณีที่เราจะทำ เป็นห้องตากผ้าหรือไม่ก็ห้องซักล้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ล็อกแต่ละล็อกคือ4เมตรครับก็จะเป็น8อันนี้คือความกว้างของตัวบ้านคือ8เมตรแล้วก็ความยาว20เมตรครับ ก็จะมีการเทปูนรอบๆตัวบ้านด้วยนะครับนี่ครับอันนี้เป็นบริเวณด้านหลัง พาทุกคนได้เดินดูรอบๆเพิ่งจะทำเสร็จได้ไม่นานครับก็เลยพาทุกคนได้มาดูก่อนนะครับ รายละเอียดของตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ฮะ ครับก็จะเป็นสีเทาไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรครับอันนี้เป็นเสาสำเร็จเห็นไหมครับเสาสำเร็จก็จะเห็นนะถัดจากนั้นก็จะมีการ อิฐบล็อกก่อขึ้นมาแล้วก็จะมีการฉาบทาสีเทาครับตัดกับ บัวก็จะเป็นขอบบัวก็จะเป็นสีขาว นี่ครับหน้าต่างก็จะเป็นทรงยาวครับหน้าต่าง3บานเป็นแบบนี้ครับ เชิงชายตามที่เห็นครับการเก็บรายละเอียดของช่าง ทีนี้เดี๋ยว จะพาทุกคนได้เดินเข้าไปดู บริเวณภายในตัวบ้านครับ3ห้องนอนครับ1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านท่านทำไว้แล้วก็จะมีคุณพ่ออยู่ที่บ้านนะครับ ส่วน ลูกๆของท่านก็จะไปทำงานเก็บตังค์นะครับจากนั้นก็ นี่ครับไว้สักพักหนึ่งนะครับพอถึงจุดหนึ่งท่านก็จะกลับมาอยู่บ้าน นี่ครับอันนี้คือรูปแบบหน้าบ้าน โอเคเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดู บริเวณภายในตัวบ้านกันนะครับระเบียงนั่งเล่นด้านหน้าตรงนี้ก็อยู่ที่4x3.5 เมตรนะครับเป็นล็อก ประตูทางเข้าก็จะเป็นในรูปแบบนี้หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งครับในขอบลวดลายบริเวณที่ก่อขึ้นมาบริเวณด้านหน้า โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในบ้านกันเลยนะครับ ขึ้นมาดูกัน กระเบื้องอันนี้เป็นกระเบื้องด้านหน้าก็จะเป็นสีนี้ครับเป็นลายไม้ เป็นแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้สีอะไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเลย ขอบบัวขอบอะไรต่างๆนี่ครับ การ วาง หลอดไฟครับเพื่อที่จะประดับนะครับ ตรงนี้เป็นที่โล่งนะครับเปิดเข้ามาปุ๊บนี่จะเป็นที่โล่งนั่งพักผ่อนสบายๆ ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ จากตรงนู้นถึงตรงนี้คือ3ล็อกอยู่ที่ประมาณ11 เมตรครับ ห้องรับแขกข้างบนก็จะเป็นฝ้าเรียบธรรมดาครับ หน้านี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 3.5 คูณ 4 เมตรครับ ห้องตรงนี้นะครับจะดูห้องเดียวนะครับเพราะห้องที่เหลือ ท่านก็จะเก็บของเก็บอะไรซึ่งมันก็เหมือนกันหมดครับห้องแต่ละห้องก็มีขนาดเท่ากันครับเป็นแบบนี้ นะครับฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบธรรมดาครับ งานแบบเรียบๆเป็นช่างแบบบ้านๆเรานะครับ ก็เน้นความในเรื่องของความประหยัดแล้วก็แบบพอดีพอดีนะครับตามงบประมาณของเจ้าของบ้าน นี่ครับ 3.5 คูณ 4 เมตรครับห้องนอน เป็นประมาณนี้ครับ โอเคเลยนะครับ เป็นประมาณนี้ส่วนสีก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้ สีอะไรสียังไงก็ดูไว้ครับอันนี้เป็นสีชมพูประตูก็จะเป็นประตูสำเร็จครับเป็นแบบนี้ เป็นประมาณนี้ครับ
เล็กเนาะ มันสูง
ตรงนั้นก็จะเป็น ช่องที่เราจะขึ้นไปซ่อมบำรุงอะไรต่างๆนี้นะครับ ส่วน2ห้องนอนนะครับก็จะอยู่ติดฝั่งด้านนี้ครับ2ห้องนอนซึ่งห้องนอนก็จะเท่าๆกันนะครับ
หน้าต่างมันสูง
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูบริเวณด้านหลังครับ ประตูตรงนี้ก็จะไปเป็นประตูบริเวณห้องครัว เจ้าของบ้านบอกว่ายังไม่อยากออกกล้องครับก็เลยไม่ถ่าย <laughs> ขออนุญาตมาดูด้านหลังห้องครัวครับห้องครัวครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เลือกลวดลายนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเคนะครับห้องครัว นะครับ งบประมาณ 750,000 นี่ผมว่าใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็สมบูรณ์เลยนะครับพร้อมอยู่เลย3ห้องนอน1ห้องน้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าห้องน้ำเราอยากที่จะให้มีห้องที่มันเป็นห้องน้ำอยู่ในตัวห้องนอนที่มีห้องน้ำอยู่ในตัวเราก็สามารถที่จะแบบเปลี่ยนแบบได้ครับนี่ครับห้องครัว ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ฝั่งด้านนู้นครับย้อนกลับไปด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยว เราเดินไปดูห้องน้ำกันหน่อยนะครับห้องน้ำนี่ใหญ่นะครับพอๆกันห้องนอนเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เปิดเข้ามาแล้วครับ นี่ห้องน้ำโอ้โห ฝั่งด้านนี้เป็นเปียกครับก็คือบริเวณที่อาบน้ำแล้วก็จะมี สายไฟรอในเรื่องของการที่จะติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ด้วยนะครับ นี่ครับลายห้องน้ำใหญ่จริงๆครับอยู่ที่ น่าจะ 3.5 คูณ 3 เมตรนะครับห้องน้ำทางด้านนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์ครับ เป็นแบบนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นก่อกระเบื้องกั้นขึ้นมาแล้วก็ปูกระเบื้องก่อปูนขึ้นมาแล้วปูกระเบื้อง เป็นแบบนี้ครับอันนี้คือ ภายในห้องน้ำครับ ถือว่าใหญ่เลยครับแล้วก็สวยงามครับ สวยงามแบบเรียบๆครับ ประมาณนี้ โอเคครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นกระจกประมาณนั้น ประตูห้องน้ำเป็นแบบนี้ครับ ลวดลายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ห้องครัวก็อยู่ที่ประมาณ 3.5 ครับคูณ 5 เมตรจากด้านนู้นนะครับมาถึงบริเวณฝั่งด้านนี้ฝั่งที่เป็นประตูครับประมาณนั้น นะครับก็ พามาดูเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะ ตัดสินใจนะครับในการที่เราจะสร้างบ้านนะครับกับบ้านหลังนี้นะครับในงบประมาณที่เรียกว่าเป็นแบบ 750,000 บาทก็ถือว่าพอดีพอดีนะครับ อยู่ในราคาที่โอ้โหแบบต้องบอกว่าโอเคเลยแหละนะครับใหญ่ด้วยนะครับ ตามที่เห็นเนี่ย โอเคนะครับก็ดูเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการที่จะสร้างแล้วก็ดูแบบดูแปลนไว้นะครับเปรียบเทียบกับราคาถ้าจะให้ช่างรับเหมานะครับสวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ